ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับ YouTube ช่องกันอนุรักษ์นะครับ วันนี้เราก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับพิมพ์ทรงของพระสมเด็จอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ก็คือพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับโดย
ใช่ครับ
นะครับ อาจารย์พลครับองค์นี้เป็นยังไงบ้างครับ
องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ที่มีเส้นแซมใต้ตักกับเส้นแซมใต้ฐานที่สองมีสองเส้นนะฮะแล้วเราจะเห็นพระกรรณสองข้างนะฮะก็ถือว่าเป็นพิมพ์ที่
อืมครับ ค่อนข้างชัด
มีความงดงาม
ครับ
นะฮะเฉพาะพิมพ์ใหญ่พระประธานของพระสมเด็จวัดระฆังก็มีหลายแม่พิมพ์
อืมครับ
นะครับแต่ว่าที่เรากำหนดที่ว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานก็คือต้องมีเส้นแซมไม่ใต้ตักก็มีสองเส้น
อืม ครับ
นะฮะ
ถ้ามีสองเส้นบางคนเขาก็เรียกว่าพระประธานฐานแซม
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่บางท่าน
ครับก็แล้วแต่ท่านอาจารย์แต่ละท่านก็เรียกแตกต่างกันไป
ศึกษามานะฮะ ครับครับ
นะครับองค์นี้ก็มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังชัดเจนนะฮะเพราะว่ามีการลงรักที่เราสังเกตเห็นว่ามียังมีรักติดอยู่
แต่ อืมครับ
นะฮะแล้วก็เนื้อออกเป็นสีเหลืองเนื้อฟักทอง
ครับ
มันหลุดธรรมชาติครับครับเพราะว่าพระที่หลุดธรรมชาติจะดูง่ายกว่าพระที่มีการล้าง
มันหลุดธรรมชาติ อืม
นะครับ
ครับ
การลงรักเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆังเพราะว่าเขาคิดวิธีที่จะถนอมเนื้อพระเพื่อให้อยู่นานๆนะครับ
ครับผม เพื่อสืบทอดพุทธศาสนา
ครับ อาจจะมีการลงรักดำรักแดงลงรักปิดทองปิดทองล่องชาติ
อืม
ลงรักน้ำเกี้ยงชุบยางนะไม้หรือชุบน้ำหมากก็แล้วแต่
ครับ อืมเพื่อ
เขาจะคิดวิธีกันออกมานะครับ
กับวิธีในการรักษาเนื้อพระ
แต่อย่างไรก็ตามขอให้มีลักษณะแบบนี้ปรากฏอยู่ในองค์พระถือว่ามีโอกาสแท้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับองค์นี้มวลสารก็ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับเป็นพระยุคปลายเช่นเดียวกันก็คือมีเส้นบังคับพิมพ์นะฮะเห็นทั้งสองทั้งด้านขวาด้านบนแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ
อืม
เส้นสายก็มีการเซตตัวนะฮะเนื้อพระก็มีรอยแตกทั่วทั้งองค์ก็ถือว่าโอเคนะครับ
ชัดเจนด้วยนะครับ
มวลสารก็จัดจ้านนะฮะ
พระบาทก็ชัดเจน
ครับด้านหลังก็เป็นหลังกระดานเหมือนกัน
อันนี้ กระดานนะครับ
จุดสีขาวๆแบบนี้เป็นผงสมเด็จผงพระพุทธคุณนะครับ
อืมครับแล้วก็ผงกับเนื้อพระนี่ค่อนข้างที่จะแยกออกจากกันแล้วนะครับ
อ่าฮะอันอย่างนี้เราเห็นจุดสีขาวจะ
ครับ
ชัดเจนกว่าเนื้ออื่น
ครับ
ด้านข้างค่อนข้างจะตัดขอบค่อนข้างจะเรียบนะฮะอาจจะเป็นพระที่ ถูกกดแม่พิมพ์โดยแม่พิมพ์สำเร็จก็คือกดปั๊บ เป็นองค์พระออกมาเลยไม่ต้องมาตัดขอบอีกครั้งนะครับซึ่งก็เป็นแม่พิมพ์ในยุคนั้นเช่นเดียวกัน
อืม
เราเห็นเส้นของขอบแม่พิมพ์นะฮะ เป็นแม่พิมพ์หิน
จะเห็นเศษลักนะฮะอยู่ในตามร่อง
ใช่ครับ
ตามรู นะฮะ
มีเศษลักปรากฏให้เราเห็น
ชัดเจนเลยนะฮะ
นะครับ ด้านนี้ยังมีรอยปริรอยแยกมากกว่านะฮะเราเห็นก้อนมวลสารนะสีขาว นะครับ องค์พระก็งดงามนะแกะพิมพ์เน้นลึก พระเกศ เหมือนจะทะลุซุ้มออกไปนะฮะ พระเกศทะลุซุ้มออกไป
อืมครับ ชัดเจนนะครับ
ครับ อันนี้ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ
เนื้อ เนื้อสวยมากเลยครับ
อันดับแรกที่เราต้องศึกษาก็คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ
ทางกายภาพ
นะฮะ ดูว่ามี
แล้ว
มีเส้นสายที่มีการเซตตัวไหมไม่ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มตามขอบตามซอกแขนอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม มีพระกรรณสองข้างเลยนะครับตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับ
ครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อที่ถูก ผ่าด้วยกล้องขยายสูงกันนะฮะ
เดี๋ยวกันจะแจ้งงานประกวดพระเครื่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกเรียกร้องมาเยอะมากหลังจากจบงานที่แล้วนะคะนายก
ครับผม
เยอะมากเรา
เยอะมากครับ
ใช่
ต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสตอบรับที่
ดีพอสมควรดีเลยแหละ
ดีพอสมควรคือเป็นกำลังใจให้เราทำเดิน
ถือถือว่าช่วงนี้ในในสถานการณ์ที่ที่เป็นแบบนี้เราถือว่าดีมาก
<laughs> ครับใช่
กันก็ตามคำเรียกร้องนะคะ ก็เจอกันอีกสี่เดือนแน่นอน
ครับ แล้วก็เรียกร้องกันมาเยอะมากก็คือ
ใช่
ภาพความประทับใจเนาะเราบอกอยู่ว่าความประทับใจ
ใช่ค่ะ ไอ้ปัญหาที่มีปัญหาเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆในส่วนนั้นเดี๋ยวกันจะพยายามจัดการให้เรียบร้อยมากที่สุดนะคะ
ครับ ใช่ครับ ถูกถูกต้อง
แล้วก็งานครั้งต่อไปเนี่ยกันขอแจ้งเป็นในส่วนของที่ราชภัฏบางเขนแล้วเจอกันที่เดิมเลยค่ะมีอะไรก็โทรมาคุยกันได้
ครับ ครับ เจอกันที่เดิมเนาะใช่ คือใครอยากจะนำเสนอให้แก้ไขตรงไหนปรับเปลี่ยนตรงไหนอะไรเราด้วยความยินดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าในทางที่ดีเนี่ยเราเต็มที่เลยครับพร้อมจะนำมาปฏิบัติ
ใช่
เต็มที่
แจ้งมาเรารับได้เรารับแต่ขออย่างเดียวอย่าแจ้งมายืมตังค์นะ
ใช่ครับ ใช่ <laughs> ยืม
ไม่ไหวจริง
เนาะเศรษฐกิจไม่ดี
อันนี้ หยดน้ำยาเช็คแคลไซต์
น้ำยานะครับเกิดฟองนะฮะเล็ก
ครับ
ตรงไหน
สังเกตมีลักเก่านะฮะ
มีลักเก่านะฮะตามซอก
มีรอยแตกแล้วก็เส้นลักฝังติดอยู่นะ
ครับ
อันนี้มีลักษณะของก้อนของ ผงสมเด็จของผง พระพุทธคุณปรากฏให้เห็นเยอะ
อืม ครับ
นะครับ
มีพระพักตร์ท่านนะฮะ
ครับ องค์นี้ก็ไม่เหมือนใครนะฮะไม่มีใครเหมือนก็มี ดินกำแพงอยู่ตรงนี้เม็ดหนึ่งนะครับ
อืม
มวลสารชัดเจนนะมวลอันนี้เป็นดินแน่นอนครับ
ชัดเจนนะครับ ครับ
อันนี้เป็นดินกำแพง
สีฟ้านะฮะสีแดง
ครับ
นะครับ รอยแยก
ครับ
นะฮะ
อันนี้แตกมานานแล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา
ครับ
ทับนะครับ
มีสีฟ้านะครับ
ครับเนื้อก็มีการตกผลึกนะฮะ มีอันนี้เป็นหินมงคลนะฮะ สีขาวเทานวล
แล้วมี
มีเส้นลักฝังติดอยู่ตามรอยแตก
นะ ตามรอยแตกชัดเจนนะฮะ
จะเป็นบริเวณด้านหลังนะฮะก็ก็มีมวลสารมากมาย
นะครับชัดนะครับมวลสารเยอะ
ครับ จุดดำจุดแดงเศษลักเศษฐาน ดินกำแพง จุดสีขาวของผงสมเด็จผงพระพุทธคุณได้มีสีเขียวด้วยนะฮะ
อืม
อาจจะเป็น หยก นะครับ
โอเคก็เป็นพิมพ์ทรงที่ชัดเจนแล้วก็ไม่ได้เห็นง่ายๆนะครับมี
ครับ
พระกรรณสองข้าง
ครับ
ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็มีรอยยุบย่นแล้วก็มีเศษลัก
บางท่านก็เรียกว่าเป็นพิมพ์พระแก้วมรกตแต่ว่าถ้าเราเรียกตามมาตรฐานเดิมๆก็ เรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน
ครับ
นะครับ องค์นี้เอกลักษณ์ของพระยุคปลายก็คือ มีพระบาทซ้ายให้เราเห็น
ชัดเจนนะครับ
นะครับ แล้วก็มี ฐานสิงห์ที่หัวหัวฐานเชิดขึ้นทั้งสองด้านนะครับ
ฐานสิง
แล้วก็ฐานล่างสุด ฝั่งขวาส่วนมากจะตัดเฉียง
ครับ อีกด้านหนึ่ง
ฝั่งซ้ายจะตัดตรง
จะจะป้านกว่า
ครับ แล้วก็เส้นบังคับพิมพ์นะครับ
พิมพ์เช่นชายจีวรชัดเจน
จุดที่ตี ชี้ขาดว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ก็คือมีเส้นชายจีวร
ครับ
นะครับ
ศอกแขนชัดลึกนะฮะ
ครับ
เป็นพิมพ์ทรงที่สวยงาม
ก็เจอพระลักษณะแบบนี้นะฮะก็ เก็บได้นะครับเพราะว่าพระสมเด็จมีมากมายหลายพิมพ์นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ พิมพ์ พระต่างๆก็มีการถ่ายทอด ให้เราศึกษาได้เยอะแยะ ส่วนบรรดาของเซียนท่านก็หยิบพระของท่านขึ้นมาก็ไม่เห็นมีใครเหมือนกันสักคน
อืมครับ
เพราะนั้นพิมพ์นิยมนี่แค่เป็น เป็นวาทกรรมนะฮะ
อืม
อยู่ที่ เจ้าของพระมี power ขนาดไหน
อืม
นะครับ
ครับ โอเคก็พิมพ์ทรงสวยงามเราก็ได้เรียนรู้กันอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ
ครับ ครับ
อ่าเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราก็จะมาเรียนรู้พิมพ์ต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์พลมากเลยนะครับ
ครับ
ครับผมสวัสดี